ตอนนี้ก็มาดูเหรียญถัดมานะครับครูบาอาจารย์แต่ว่า เอ่อเหรียญผมจะพยายามใส่องค์ไว้ด้านหน้านะครับครูบาอาจารย์ ใส่องค์ไว้ด้านหน้านะครับเพราะเป็นเหรียญหูเชื่อมเป็นเหรียญแบบ อายุค่อนข้างจะมากผมจะใส่ว่า ให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ศึกษาว่าผมไม่ได้เอาพระองค์เดียวมาถ่ายทอด ถ่ายทำให้ท่านได้ศึกษากันผมเอาพระคนละองค์จริงๆมานะครับ พ่อแม่ครูบาอาจารย์เห็นเนื้อเห็นพิมพ์เห็นอะไรก็มันอาจจะคล้ายคลึงกัน นะครับผมก็เลยพยายามถ่ายนะครับ แบบ พระเสร็จผมก็จะลง แบบ ชื่อวิดีโอว่าองค์ที่เท่าไหร่เท่าไหร่เอาไว้ด้วยนะครับครูบาอาจารย์ครับ ไปดูกันที่ตำหนิที่พูดถึงกันดีกว่านะครับครูบาอาจารย์ ก็คือพอพานตัวบนเนี่ยครับ คำว่าพิพัฒน์นี่แหละครับครูบาอาจารย์ดูเหรียญนี้นะครับครูบาอาจารย์ ก็จะเห็นว่าติดเหมือนกันกับเหรียญ ที่ถ่ายทำไปนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอกครับผมว่า คงจะเป็นการทำให้เป็นตำหนินะครับผมว่านะครับ แต่ความคมความชัดก็ เหรียญยุคต้นนะครับครูบาอาจารย์ เป็นเหรียญที่ปั๊มกันด้วยแบบไหนผมก็ไม่ทราบน่าจะเป็นการอัดแบบแรงคน แบบตีแบบ ทุบแบบลักษณะใช้ค้อนปอนเหมือนกับการตีเหล็กนะครับผมว่าน่าจะเป็นการอัดแบบนั้นมากกว่า คงจะไม่ได้ใช้แม่แรงคงจะไม่ใช้แบบ ลักษณะแบบ อย่างอื่นๆคงจะเป็นการทุบการตีนะครับผมว่า <laughs> ในในในความรู้สึกของผมนะเหมือนกับตีแบบ จอบตีเสียมตีเคียวตีมีดตีดาบนะครับผมว่าน่าจะเป็นลักษณะอย่างนั้นมากกว่านะครับ นี่ก็คือตำหนิที่ผมชี้ว่า น่าจะเป็นเจตนาธรรมของช่างแต่พ่อแม่ครูบาอาจารย์จะว่ายังไงผมก็ ไม่อาจเอื้อมได้หรอกครับว่าจะเห็นเป็นยังไงนะครับ ก็แต่นี่เป็น ผม คนที่แบบว่าศึกษาพระมาก็ สะสมพระมาก็ค่อนข้างจะเยอะ นะครับนี่ถ่ายทอดถ่ายทำไปก็เกือบเกือบจะพัน นะครับจะพันคลิปแล้ว คลิปหนึ่งห้านาที พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็พอที่จะเข้าไปศึกษาได้นะครับ จากศูนย์พระ ARL ดูจับไปที่เนื้อความแบบเนียนความละเอียดของเหรียญด้วยนะครับครูบาอาจารย์นี่คือเหรียญยุคแบบ ปีสองสี่ แปดสาม ถึงอายุเกือบร้อยปีนะครับครูบาอาจารย์ อีกไม่นานก็ถึงร้อยปีแล้วตอนนี้ก็ปีหกหกแล้วนะครับ แล้วก็จะขยายให้ดูจุดตำหนิแต่ด้านล่างที่บอกว่าตัวพอพาน เนี่ยครับครูบาอาจารย์เป็นการติดที่แบบบางเหรียญก็มีตะกอนตะกันมีแบบ ฝุ่นมีคราบอะไรไปติดก็จะเห็น การเลือนลางอยู่ ชัดเจนก็จะไม่ค่อยเท่ากันเท่าไหร่ นะครับเนี่ยตัวตัวพอพานตัวคำว่าพ่อนี่นะครับไปดูตัวปอปากันบ้างนะครับครูบาอาจารย์ เนี่ยตัวปอปาก็จะเห็นนะครับเนี่ย เห็น ตุ่มเห็น ก้อนอะไรบางทีก็จะชัดกว่า เพราะการการปั๊มเหรียญสมัยก่อนผมว่าต้องเป็นแรงคนเพราะความชัดเจนของเหรียญ บางเหรียญก็อาจจะไม่เท่ากันเพราะใช้แรงอัดแรงน่าจะเป็นแรงอัดแรงตีนะครับครูบาอาจารย์นี่ก็คือตำหนิ ที่ผมพยายามจะชี้ให้ท่านดู เพราะตำหนิน้อยๆนิดๆนิดๆนิดๆเนี่ยจะมายึด จริงๆผมว่ามันยังไม่ได้ในยุคนู้นนะครับ เพราะว่าเป็นเหรียญที่แบบว่าอย่างที่ผมว่าการอัดกระบอกการอัดอะไรต่างๆก็อย่างที่ผมเคยคิดว่าน่าจะเป็นการตีด้วยค้อนปอน <laughs> นี่คือความรู้สึกของผมนะมันกับตีดาบตีเหล็กเพราะจะมีแบบเห็นตาเห็นปู่เห็นทวดท่าน ตีเหล็กนี่ท่านใช้ผู้ชายล่ำๆนะครับสองคน นวดเหล็กตีเหล็กซะก่อนนะเผาเหล็กให้ร้อนนะครับ เอาคีม คีบ นะครับ แล้วก็ใช้ทุบใช้ตีกันแบบ โอ้ย แบบใช้กำลังคนนะครับทุบตีนี่ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับอัดกระบอกในยุคนู้นนะ มาดูหน้าตาหลวงพ่อดูเป็นลักษณะอย่างนี้ครับองค์นี้องค์นี้มีคราบหนากว่าองค์เมื่อกี้นะครับลูกตาหลวงพ่อก็เลยแบบถูกคราบถูกแบบ ตะกอนตะกันอะไรจับไปค่อนข้างออกจะเยอะนะครับ หน้าตาหลวงพ่อก็เป็นอย่างนี้นะครับครูบาอาจารย์ดูหน้าให้ชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อจะเปรียบเทียบ ว่า ไม่เบลอไม่บวมและจำหน้าหลวงพ่อให้ดีๆด้วยนะครับ และการใช้การอะไรก็อาจจะมีบ้างแต่คงไม่เยอะ แต่การเก็บของผมผมก็เก็บแบบ สุดฝีมือนะครับของเซียนข้างถนนครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับครูบาอาจารย์จากศูนย์พระ ARL ของเซียนข้างถนนครับสวัสดีครับ